อำเภอศิลาลาดภายใต้การนำของนายกองโทไตรรัตน์ เครือบุตรดีมหาโชค นายอำเภอศิลาลาด ประธานศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอศิลาลาด ซึ่งมีกลยุทธ์ในการทำงาน โดยได้แต่งตั้งคณะทำงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน เป็นทีมพี่เลี้ยง เพื่อให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ตามมิติสภาพปัญหาที่ตกเกณฑ์ตามตัวชี้วัด ที่ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอศิลาลาดได้กำหนด และได้มีการประชุมเพื่อติดตามรายงานผลระดับอำเภอ และรายงานผลให้จังหวัดทราบเป็นประจำทุกเดือน ในส่วนมิติที่ 3 ปัญหาด้านการศึกษา มีครัวเรือนตกเกณฑ์จำนวนทั้งสิ้น 18 ครัวเรือน โดยอำเภอศิลาลาดได้มีแนวทางการดำเนินการ ดังนี้ 1. จัดประชุมศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอศิลาลาด 2. แบ่งทีมพี่เลี้ยง ประกอบด้วย ปลัดอำเภอ พัฒนากร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อลงพื้นที่ รีเอ็กซเรย์ข้อมูลให้ถูกต้อง จับพิกัดครัวเรือนให้ชัดเจน 3. ประสานแผนงานโครงการและจัดหาเมนูให้การช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ตามตัวชี้วัดของสภาพปัญหา 4. ประสานการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน กับหน่วยงานในคณะทำงานแต่ละมิติ เป็นประจำทุกเดือน 5. ออกเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจ และให้ความช่วยเหลือติดตามผลเป็นระยะทุกเดือน
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนของอำเภอศิลานั้นนะครับ ทางอำเภอได้มีการขับเคลื่อน โดยการ มีการจัดประชุมนะครับขับเคลื่อนงาน แล้วก็แบ่งคณะทำงานออกเป็น2ชุดนะครับ โดยชุดแรกก็เป็นชุดปฏิบัติการระดับตำบลนะครับแล้วก็ชุดที่2ก็เป็นทีมพี่เลี้ยงนะครับซึ่งได้แบ่งหน้าที่กันไป ลงสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องในระดับพื้นที่นะครับ สำหรับ ครัวเรือนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับตามที่ TPMAP นะครับ มีทั้งสิ้น 63 ครัวเรือน นะครับ ใน 5 มิตินั้นมีอยู่ 4 มิติสำหรับของศิลาราชนะครับก็คือมิติ ความเป็นอยู่จำนวน 10 ครัวเรือน มิติการศึกษาจำนวน 18 ครัวเรือน มิติรายได้จำนวน 42 ครัวเรือน มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ2ครัวเรือน นะครับ ในการช่วยให้ความช่วยเหลือนั้นนะครับ ในเบื้องต้นก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากพระปลัดจรัญอนังคโนนะครับ เจ้าอาวาสวัดดงเก้ากัลยาราม และก็เจ้าคณะอำเภอศิลาลาด และก็แม่ชี ดร.ทศพรวชิระบำเพ็ญนะครับ ซึ่งท่านให้ความสนับสนุนในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภค ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องในเบื้องต้นครับ
กศน.ก็ได้เข้ามามีบทบาทในด้านการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยการเข้ามาครั้งแรกก็คือมารวมกลุ่ม เป้าหมายที่ตกเกณฑ์การศึกษาในตำบลกรุงจำนวน6ครัวเรือนนะคะเราก็ได้บอกวิธีการขั้นตอนจะส่งเสริมอย่างไรเพื่อให้เราอ่านออกเขียนได้ก็ได้นำเอาหนังสือนะคะที่เป็นสื่อเข้ามาฝึกนะคะเขียนตามรอยฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกสะกดตัวสะกดบวกเลขอย่างง่ายนะคะพอครั้งที่2แล้วก็ได้มาติดตามตรวจงานครั้งที่3เราก็ได้ลงมาติดตามอีกว่างานที่เราให้ไปนั้นเราก็ได้ฝากว่าคนที่อ่านออกเขียนได้ในครัวเรือนให้ช่วยกันว่า อ่านอย่างนี้ผ่านไหมทดสอบเรื่อยๆเพื่อประสบการณ์เห็นอะไรก็ให้ฝึกอ่านนะคะครั้งนี้นะคะก็ได้มาทดสอบอีกครั้งว่าในการที่เรามอบหมายงานไปนั้นนะคะจะสำเร็จไหมและจะได้นำความรู้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง
อีสานกับนางเทียนทองกะมนแต่กี้ก็เรียนหนังสือกะบ่ใครเก่งปานใดแล้วค่ะก็ว่าบ่เก่งละมันบ่ฮู้ว่า ตัวเลขน่ะมันเป็นแบบหนังสือแน่หนังตัวเลขแน่มันก็บวกลบคูณหารบ่เป็นนะค่ะ บอกตรงๆว่าเรียนบวกบ่เป็นลบก็บ่เป็นดอกเรียนนี่ก็ได้แต่บวกอยู่อาจารย์เพิ่นมาสอนก็ได้บวกลบถูกว่ามันได้เท่าใดเท่าใดนะไปซื้อของกะ เขาทอนเงินทอนทองมาให้กะ พอสิคิดออกว่าได้ขายอันโอน <coughs> เงิน100ซื้อ20 บาทเขาก็ทอนมาให้มันก็ได้80 บาทก็ฮู้แน่แล้วค่ะบัด ตั้งแต่กี้เขาก็ทอนมาให้กะกำมาเลยได้เท่าใดก็เอาบ่ฮู้ นี่ล่ะค่ะไปตลาดก็ได้ซื้อปุ๋ยกะเขาว่าปุ๋ยสอบเท่าใดก็เด้ให้เขา แต่แบบเขาทอนมาให้เท่าใดก็เอาคือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ปุ๋ยสองสอบ สอบละ900เอาเงินให้เขา2,000เขาก็ได้ทอนมาให้เฮา200มันก็ฮู้อยู่ มันเดี๋ยวนี้มันหูแล้วค่ะพระแต่อาจารย์เพิ่นมาสอนนี่ก็บวกลบคูณหารก็ถือแน่แล้วไปหาหมอก็ได้ โรคซ่องยามาเฮาก็ได้อ่านออกว่า ยาตัวนี้กินยามมื้อเช้ายาตัวนี้กินยามมื้อแลงมื้อละ1เม็ดถึงมื้อละ2เม็ดเฮาก็ได้อ่านออกแล้วค่ะตัวนี้ก็ได้อ่านออกอยู่การศึกษานี่สำคัญมากเลยค่ะ ให้เฮาความรู้ของเฮาให้เฮาเดี๋ยวฮู้ว่า กินยา ไปซื้อของจ่ายเงินไปเฮาทอนมาจักบาทจักบาทเฮาก็ฮู้น่ะนะค่ะกะท่านคนอยู่ค่ะฮู้ท่านเพิ่นอยู่ ต่อไปนี้พวกซื้อเขาพวกซื้อปู้ซื้อป้าอย่ามาตัวเด้อบัดอ่านออกเขียนได้บวกได้แล้วค่ะ
โอ้ยอาลังอ่านหนังสือออกแล้วก็มาคุยไงแต่เนาะเฒ่าแย้ม